ดวงนี้ ต้องวิราคะคลายความพอใจในวิญญาณดวงนี้ นะแล้วปล่อยวางในจังหวะที่ วิญญาณนี้จางคลายและดับไป นะโยมก็สามารถเข้าวิมุตติ นั่นคือความว่างระหว่างรอยต่อของวิญญาณต่อวิญญาณแต่ละดวงที่เกิดดับ มันคือสภาวะของวิมุตติ นะ เพราะฉะนั้นถ้าอาตมาทำภาพ slow motion ให้โยมดู ว่าจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันนี้ แล้วจางคลายและดับไป จิตดวงใหม่จะต้องเกิดในอารมณ์นี้ต่อไปถูกต้องไหมอ่ะ ทีนี้ถ้า จิตตั้งมั่นอารมณ์อันนี้จางคลายและดับไปหยุดภาพตรงนี้ณขณะนี้วิญญาณดวงแรกเนี่ยดับไปแล้ว รูปก็ดับ วิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนามธรรมตัวใหม่ก็ยังไม่เกิดณเสี้ยววินาทีนี้ไม่มีวิญญาณไม่มีรูปไม่มีนามนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปแค่เสี้ยววินิดเดียว แต่โยมเลยมันไปตลอดเพราะโยมไปพอใจวิญญาณดวงใหม่ พอใจไม่พอแถมลากสัญโยคะผูกติดกับอารมณ์ไปยาวเลย ชรามรณะดับรับรู้วิญญาณดวงใหม่ลากยาวไปอีกดับรู้ตัวไม่ทันสักที จิตจึงวนอยู่ในสังสารวัฏนี้ตลอดกาลยาวนานเห็นนะ หลักการแค่นี้โยมจับให้ดี เพราะฉะนั้นพระตถาคตบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติตรงไหมตรงเป๊ะเลย โยมกำลังเพลินกับอารมณ์นี้แล้วโยมมีสติกลับมาที่กายผ่านวิมุตติเสี้ยววิ หนึ่งในพันล้านวินาทีอย่างนี้ โยมดึงจิตกลับมาที่กาย จิตดวงหนึ่งจะต้องดับไปจิตดวงใหม่จะต้องเกิดขึ้น ผ่านความว่างที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปนิดเดียว เห็นนะ อยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นทุกขณะที่โยมมีสติการระลึกได้กลับมากลับมาผ่านวิมุตติตลอดเลย พุทธเจ้าจึงบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติเห็นนะเจริญสติเราได้อะไรได้วิมุตติ นะเข้าใจไหมอ่า มีคำถามถามได้นะ จดใส่กระดาษมาก็ได้พยายามอธิบายช้าๆให้โยมได้เข้าใจให้เห็นภาพทีละขั้นทีละตอนเป็นอย่างนี้ นะ เอ่อ เราเข้าใจภพชาติกรรม นะ เอ่อเข้าใจเรื่องสติ นะเข้าใจเรื่องมรรควิธีต้องละความเพลินต้องตั้งจิตอยู่กับกายรู้ลมหายใจพอแล้วเป็นอริยบุคคลได้แล้วแค่นี้นะเหลือเฟือแล้วนะอ่า เรื่องจำเป็นที่ต้องรู้ในชีวิต เพียงเท่านี้ก็เพียงพอต่อการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป นะ อย่าลืมว่าอย่าให้จิตมีสัญโยคะนะ ตรัสบอกกับมิคชาละ แก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นันทิย่อมเกิดขึ้น นะ เมื่อใครกำลังเพลินกับเสียงเพลินกับกลิ่นเพลินกับธรรมารมณ์ทางใจเนี่ยนันทิเกิดขึ้นแล้ว เมื่อนันทิมีอยู่สาราคะความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมมีนั้นขณะที่โยม กำลังเพลินกับอารมณ์ไป นะเรียกว่าโยมกำลังมีความพอใจอย่างแรงกล้าในอารมณ์นี้ นะ เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี เพราะฉะนั้นขณะที่โยมเพลินกับอารมณ์โยมต้องจับอารมณ์นั้นไว้ใช่ไหมถ้าไม่จับอารมณ์ต้องดับจริงไหมอ่า เพราะฉะนั้น <coughs> จิตผูกกับอารมณ์คือจิตมีอุปทาน ลองดูนะผู้เจ้าแยกอุปทานภพชาติอย่างนี้อีก โยมต้องท่องสายปฏิจจ์ได้ นะนั้นสายปฏิจจสุบาท พระศาสดาจึงสาธยายด้วยพระองค์เอง เหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตาย จากจิตที่น้อมไปสู่อารมณ์ การน้อมไปนี้เรียกว่ามีตัณหา ตัณหาเป็นตัวสร้างภพนะ จากตัณหามีอะไรมีอุปทานใช่ไหมอ่าผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพ นะ จิตโยมน้อมไปสู่อารมณ์ ก่อนจะมีอารมณ์ต้องมีอะไรมีการจับยึด นะอุปทานจับยึดถ้าไม่จับอารมณ์ไม่มี กระดาษต้องร่วงใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยอธิบายละเอียดมากนะว่าขณะที่มีการน้อมไปเนี่ยหรือมีตัณหาความอยากเข้าไปเนี่ยจะมีการจับยึดเมื่อจับยึดเท่ากับมีกระดาษในมือ เมื่อมีกระดาษในมือโยมถือกระดาษต่อเรียกว่าชาติ นะเพราะนั้นตัณหาจับยึดอุปทานมีกระดาษคือภพและถือกระดาษต่อชาติ เห็นนะเจริญงอกงามไพบูลย์ จบด้วยชรามรณะ นี่ปฏิจจสุบาทอยู่ในจิตของเราหมดเลยโยม ตัณหาน้อมไป จับยึดอารมณ์ปั๊บมีภพคือมีอารมณ์ในความรู้ของจิตรู้ต่อเป็นชาติหรือสัญโยคะหรือเพลินจบด้วยชรามรณะ รู้ไหมจับยึดมีภพรู้ต่อชรามรณะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะ นั่นให้เข้าใจ นั้นขณะที่ จิตเพลินไปในอารมณ์ใดก็ตาม ทิ้งให้ไวที่สุด นะละนันทิ ละนันทิอย่างเดียวพระศาสดาจึงบอกจิตหลุดพ้นได้เลย พระองค์บอกว่านันทิขยาราคะคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจ ราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี แค่โยมละความเพลินจิตหลุดพ้นเลย นะ ก็คิดว่าพวกเราคงจะทราบนะว่ามาปฏิบัติทำไมเพื่ออะไร นะเรื่องที่จะบอกต่อไป อยากแนะนำมรรควิธีที่ง่ายๆเห็นเล่มใหญ่ๆอย่างนี้นะเดี๋ยวจะว่าให้ไปรู้ทั้งหมดเหรอไม่จำเป็น คำพระตถาคตเนี่ยรู้น้อยๆสั้นๆก็พอแล้วพระองค์บอกว่ารู้ธรรมะของพระองค์เพียงบทเดียวแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เป็นพหูสูตรแล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน นะ โยมรู้แค่ว่าละนันทิจิตหลุดพ้นแค่นี้พอละนะนี่อาตมาขึ้นไว้ในมรรควิธีที่ง่ายละนันทิละความเพลินนะจิตหลุดพ้นได้เลย พระองค์ตรัสว่านันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินและราคะคือความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี นะ แค่ยอมละความเพลิน จิตก็หลุดพ้นได้เลย นะละความเพลินในอะไรในการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสอาหาร สัมผัสทางกายรู้อารมณ์ได้ใจ ทุกอายตนะ รับรู้มาแล้วพยายามละความเพลิน อย่าไหลตามไปยาวนะพยายามตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะตั้งไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบัน กายคตาสติคือวิหารธรรมของเรา นะมีอะไรบ้างเช่นลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถรู้การทำงานที่ทำในปัจจุบันนะที่พระองค์ตรัสกับพระนนท์เป็นอนุสติฐานที่หกจิตอธิษฐานการงานอย่างนี้ ทำแค่นี้เราก็ทำได้เชื่อมทั้งวันแล้ว นะเพราะฉะนั้นรู้แค่นี้ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้เพียงพอแล้วเพราะพระองค์บอกว่าอานาปานสติ แค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวเธอเจริญแค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็มีคุณประโยชน์มากมายมหาศาลแล้วนะชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้วชื่อว่าทำตามคำสอนของพระศาสดาแล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อทำให้มากเจริญให้มากเล่านะเพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการพ้นทุกข์เราหยิบมรรควิธีง่ายๆของพระเจ้าที่ทรงแนะนำเอาไว้ละนันทิคือความเพลินอานาปานสติกายคตาสตินะ สติปัฏฐานสี่นะตรงนี้ก็บอกสอนไม่มาก สติปัฏฐานสี่เนี่ยพระเจ้าสอนกับคนที่ใกล้จะตายเลย เจอภิกษุใกล้จะตายพระเจ้าตรัสว่า เธอจงมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายทำแค่นี้นั้นเวลาโยมมีญาติพี่น้องใกล้จะตายเอาตรงนี้ไปสอนเลยสอนอย่างพระเจ้ามั้งนะก๊อปปี้พระเจ้าคำพระเจ้าไปเลยแม่แม่แม่จงมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย <laughs> เดี๋ยวแม่บอกลูกแม่ยังไม่ตายนะ บอกไม่เป็นไรแม่เตรียมตัวไว้ก่อนนะมรณานุสตินะอ่า นึกถึงความตายบ่อยๆไม่ใช่ว่าตายเร็วตายไวนะกับจะเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ที่ส่งจิตออกนอกนี่นะ ล่อนเล่ไปเรื่อยๆไปในอดีตอนาคตนะไปที่สุขทุกข์นี่เรียกว่าผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท นะ ผู้สำรวมอินทรีย์สำรวมจิตอยู่กับกายคือผู้ไม่ประมาท นะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสำรวมจิตอยู่กับกายของเราเข้าไว้รู้ลมหายใจเข้าไว้ถ้าทำงานรู้งานในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้านขับรถรู้ขับรถนะนั่งเรียนหนังสือตั้งใจเรียนนะทำอะไรก็ตั้งใจทำในกิจการงานนั้นๆนะ <coughs> ถ้าเคลื่อนไหวเลยบทรู้ตามการเคลื่อนไหว นะทำแค่นี้มันจะเชื่อมกันไปได้ตลอด จนกระทั่งถึงเวลานอนเลยนอนแล้วทำอย่างไร พระองค์บอกว่าก่อนนอนให้เราตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการหลับ ทำแค่นี้ ตื่นมาแล้วทำอย่างไรตื่นมาแล้วพระเจ้าก็ให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิมาเรื่อยๆ นะฝึกสติเลย นะนั้นไม่ต้องไปนึกถึงอะไร นะมีสติสัมปชัญญะแล้วมีสติสัมปชัญญะทำอย่างไรพระเจ้าก็สอนสติปัฏฐานสี่เลยเช่น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็รู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเอง ต้องบอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี่เป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายนะเพราะนั้นขณะที่เรารู้ลมเข้าลมออกแค่นี้ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะนำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แล้ว นะ <coughs> แค่นี้เองแค่รู้ลมหายใจเข้าออกเรื่อยๆนะหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ระงับ หยุดการปรุงแต่งของจิตย้ายจิตมันปรุงไปเรื่อย แล้วมารู้ลมหายใจเข้าออกทำแค่นี้ ใครเจริญอานาปานสติให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีอมตะเป็นปริโยสารคือมีความไม่ตายเป็นที่สุด ผลที่เขาหวังได้สองอย่างในปัจจุบันคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีบุคคล เห็นไหม นี่คืออานิสงส์ของอานาปานสติมีมากมายเหลือเกินผู้เจ้าตรัสอานิสงส์ไว้มากที่สุดในการทำอานาปานสติกับกายคตาสติคู่กัน นะ <coughs> ทีนี้เราทราบวิธีที่ง่ายๆแล้วละความเพลินตั้งจิตอยู่กับกาย จบละแค่นี้รู้แค่นี้ เข้านิพพานได้แล้วทำไปเรื่อยๆต้องการความแตกฉานศึกษาในนี้อ่านในนี้ไปเรื่อยๆ นะแล้วเป้าหมายของเราที่เราต้องได้คืออะไร ที่เราต้องได้ที่เราปฏิบัติไปแล้วต้องได้เป้าหมายในชีวิต นิพพาน เอาบันไดขั้นแรกก่อนอะไรดี โสดาบัน นะก่อนตายต้องเอาให้ได้โสดาบัน ถ้าโยมได้โสดาบันนะอีกไม่เกินเจ็ดชาติโยมได้นิพพานแน่นอน ผู้เจ้าประกันนะเจ็ดชาติ นะ โยมเดินทางมาเป็นล้านล้านชาติเป็นกัปเป็นอสงไขยอีกเจ็ดชาติไม่ไกลนะ <laughs> นั้นแตะโสดาบันให้ได้ก่อนแตะโสดาบันให้ได้ ไม่มีภพที่แปดสำหรับโสดาบัน โสดาบันเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมไม่เสื่อมแล้วโสดาบันมีธรรมไม่เสื่อมแล้ว ทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนี่คือฐานะของความเป็นโสดาบัน และ ไม่ไปเกิดในอบายโสดาบันไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว เจ็ดชาติที่เกิดตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป นะ ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภทเจ็ดชาติจะวนเกิดในเทวดาและมนุษย์นะเจ็ดชาติ ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภท สองถึงสาม ชาติจะเกิดเฉพาะภพมนุษย์ ถ้าเป็นโสดาบันประเภทหนึ่งชาติจะเกิดเฉพาะภพมนุษย์อีกเหมือนกัน นะ